สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอ สร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ อยู่กับดิฉันนุจรีอนุมิตรานนท์ค่ะ จากการประชาสัมพันธ์ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และเราจะพูดคุยกันในเรื่องของนอนกรนค่ะ แต่วันนี้เป็นนอนกรนในเด็กนะคะ เขาบอกว่าลูกนอนกรนเสี่ยงหยุดหายใจขณะนอนหลับ วันนี้พ่อแม่ต้องฟังนะคะ แล้วพ่อแม่ก็ต้องรู้ด้วย ต้องกลับไปสังเกตลูกๆค่ะว่าคืนนี้ลูกๆของเราหรือว่าคืนที่ผ่านมามีการนอนกรนหรือว่านอนหายใจเสียงดัง ๆ บ้างหรือเปล่า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่า เรื่องของการนอนเนี่ยถือเป็นพัฒนาการที่ดีสำหรับเด็ก คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านอาจจะสังเกตเห็นว่าตอนกลางคืนเนี่ยลูกมีการนอนกรน แล้วนอกจากนั้นมีการนอนแล้วก็หายใจติดๆขัดๆ บางคนหายใจมีเสียงดังคลืดคลาดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าการหายใจแบบนอนกรนหรือว่าการมีเสียงดังที่มันผิดปกติเนี่ย อาจจะทำให้เด็กเนี่ยขาดออกซิเจนขณะหลับ แล้วก็หยุดหายใจในขณะหลับได้เลย และที่สำคัญก็คือมันมีผลกับระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด โดยรวมนั้นก็หมายถึงว่าส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กที่จะเจริญเติบโตด้วยนะคะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้กันค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกนกกาญจน์ สันกลกิจนะคะอาจารย์หน่วยระบบหายใจ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาตอบคำถามนี้กับเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
ค่ะต้อนรับอาจารย์อยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนกังวล
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กๆนะคะนะอยู่ในช่วงวัยที่กำลังเจริญเติบโตค่ะ
ค่ะ
อาจารย์หมอคะพูดถึงเรื่องของการนอนกรนถามก่อนว่าการนอนกรนที่คุณพ่อคุณแม่บางบ้านเนี่ยอาจจะเห็นว่าลูกนอนกรนแล้วก็นอนกรนอย่างเงี้ยมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งละการนอนกรนเนี่ยหรือว่านอนเสียงดังมันมีอันตรายกับเด็กยังไงคะอาจารย์หมอคะ
ค่ะ ในกรณีที่เด็กมีอาการนอนกรนนะคะ แล้วก็มีอาการภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจร่วมด้วยนะคะ ก็จะส่งผลกระทบหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
หมอก็จะขออนุญาตแบ่งออกเป็น
อืม
4 กลุ่มนะคะ
ค่ะ
กลุ่มที่ 1 ก็คือจะมีผลกระทบต่อระบบหัวใจ แล้วก็ระบบทางเดิน โลหิตนะคะ
ค่ะ
ก็คือเนื่องจากเด็กที่มีอาการนอนกรนเนี่ยในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีภาวะพร่องออกซิเจนนะคะก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะคะทั่วร่างกายนะคะ
อืม
พอเกิดการอักเสบทั่วร่างกายเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังจะมีความดันเลือดในปอดสูงด้วย
โอ
ถ้าไม่ได้รั้บการรักษาก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจวายได้นะคะอันดับที่2ก็คือเรื่องของระบบการเผาผลาญของร่างกายนะคะในเด็กที่มีอาการนอนกรนและอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
เราจะสามารถพบในเด็กได้2กรณีนะคะในกรณีที่1ก็คือในเด็กที่เจริญเติบโตช้านะคะหรือตัวเตี้ยแคะแกนนะคะ
อืม ค่ะ
ในกลุ่มนี้เนี่ยเกิดจากการที่มีภาวะนอนกรนนะคะ
ค่ะ
มีภาวะพร่องออกซิเจนตอนกลางคืนเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่หลั่งที่เราเรียกว่า growth hormone หรือ
ค่ะ
ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตนะคะหลั่งได้ไม่ดีนะคะทำให้เด็กืในกลุ่มนี้เจริญเติบโตได้ช้ากว่ากลุ่มเพื่อนแล้วก็รุ่นวัยเดียวกันนะคะ
อ ม อ๋อ ค่ะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่จะเจอได้ก็คือในกลุ่มที่ เด็กที่เป็นโรคอ้วนนะคะในเด็กที่เป็นโรคอ้วนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเนื้อเยื่อที่เป็นไขมันนะคะปริมาณมาก
ค่ะ
สะสมบริเวณรอบคอนะคะช่องอกแล้วก็ช่องท้องนะคะซึ่ง ตัว เนื้อไขมันเนี่ยก็จะมีการหลั่งสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเลปตินนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับระบบเผาผลาญอาหารของร่างกายนะคะทำให้การเผาผลาญของร่างกายเนี่ยผิดปกติไป
ค่ะ อื
เด็กในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะดื้ออินซูลินนะคะมีความดันโลหิตสูงตลอดจนมี
ม ค่ะ
ภาวะ ไขมันในเลือดสูงได้ด้วย
อ๋อ
นะคะอันที่ 3นะคะก็คือเกี่ยวกับการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าขาดออกซิเจนตอนกลางคืนเนี่ยเด็กก็ จะมีผลต่อการเรียนรู้ความจำความคิดตลอดจนการจัดการของตัวเองนะคะ
ค่ะ
โดยเด็กเนี่ยก็อาจจะแสดงอาการได้2แบบนะคะถ้าเป็นในเด็กเล็กเด็กก็จะมีอาการพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะคะซุกซน
ค่ะ อื ม
มีสมาธิสั้นหรือว่าอยู่ไม่นิ่งนะคะถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมานิดนึงเนี่ย
ค่ะ
เด็กก็จะมีอาการง่วงนอนตอนกลางวันนะคะก็จะทำให้การเรียนรู้หรือว่าการเรียนในระหว่างวันเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็จะทำให้มีการเรียนตกต่ำได้
ค่ะ อืม อ๋อ
และอันสุดท้ายนะคะก็จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตทั้งกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเพราะว่าในเด็กเนี่ยถ้านอนไม่ดีใช่ไหมคะมีอาการนอนกรน
ค่ะ
ตื่นมาเนี่ยเขาก็จะไม่มีสมาธิมีพฤติกรรมก้าวร้าวอยู่ไม่นิ่งก็จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความกังวลก็จะส่งผลกื
อ ม
ระทบต่อคุณภาพชีวิตของทั้งครอบครัวค่ะ
อืมค่ะอาจารย์หมอคะอย่างที่เราทราบเรื่องของอันตรายที่อาจารย์หมอบอกไปทั้งหมดเมื่อกี้ สุดท้ายนะคะรุนแรงสุดเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ
อืม
เช่นในกลุ่มแรกที่อย่างที่ หมอได้กล่าวไปก็คือภาวะหัวใจวายค่ะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะควรจะต้องรีบมาตรวจรักษาค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าอาจจะวันนี้อาจจะมีคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า
อ๋อ
มาฟังด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ลูกหลานบ้านไหนที่นอนกรนคืนนี้กลับไปสังเกตนะคะถ้าไม่นอนกรนก็ถือว่าเป็นภาวะปกติไม่อันตรายไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะอาจารย์แต่ถ้าหากว่ามันได้ยินเสียงเหมือนว่าเด็กเนี่ยนอนกรนเหมือนกับผู้ใหญ่นอนกรนเลยอันนี้แสดงว่าเป็นปัญหาละ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ไม่ปกติละนะคะ คุณหมอคะทีนี้ในภาวะนอนกรนเสียงกรนที่มันดังออกมาคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
ค่ะเสียงกรนนะคะหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า snoring เนี่ยก็คือเกิดจากเสียงที่มีลมนะคะผ่าน
ค่ะ
ทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะซึ่ง บริเวณที่ผ่านเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีทางเดินหายใจตีบแคบนะคะในขณะที่มีการนอนหลับค่ะซึ่งทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่จมูกนะคะโพรงจมูกคอหอยนะคะโคนลิ้นแล้วก็จนถึงกล่องเสียงนะคะถ้าบริเวณไหนที่มีการตีบแคบเนี่ยเนื้อเยื่อบริเวณนั้นจะมีการสั่นสะเทือนนะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นเสียงกรนเกิดขึ้นและการที่ทางเดินหายใจเนี่ยมีการตีบแคบนะคะก็จะส่งผลให้อากาศเนี่ยที่เข้าจากผ่านทางจมูกเนี่ยเข้าสู่ปอดเนี่ยลดลงนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แทบจะเป็นศูนย์นะคะก็จะทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ
อืม ค่ะ
ออกซิเจนแล้วก็การขับแก๊สเสียหรือที่เรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
อืม
ทำได้ไม่ดีนะคะ
ค่ะอืม เราพบบ่อยไหมคะอาจารย์หมอคะเด็กที่นอนกรนในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
สำหรับเด็กนอนกรนนะคะก่อนอื่นหมอต้องขอแบ่งระดับความรุนแรงนะคะก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะคะหมอจะมีสไลด์ให้ดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อไปดูสไลด์
เดี๋ยวดูสไลด์นะคะ
ไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับภาวะนอนกรนนะคะจะแบ่งความรุนแรงออกเป็น4ระดับนะคะในระดับที่1เนี่ยที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
primary snoring นะคะหรือเรียกว่าการนอนกรนแบบธรรมดาในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีแค่อาการเสียงกรนอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาวะการนอนหลับเนี่ยคุณภาพชีวิตในการนอนหลับเนี่ยยังปกติดีนะคะยังไม่มีการสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนนะคะการแลกเปลี่ยนแก๊สอย่างอื่นเนี่ยปกติอันนี้เป็นระดับที่1นะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สำหรับระดับที่2นะคะที่มีทางเดินหายใจเริ่มตีบแคบมากขึ้นนะคะ เราเรียกภาวะนี้ว่าเป็น upper airway resistance syndrome นะคะในกลุ่มนี้เนี่ยพอทางเดินหายใจตีบแคบมากขึ้นลมก็จะ
ค่ะ
ผ่านจากจมูกเข้าสู่ปอดได้ลดลงนะคะในกลุ่มนี้เนี่ยเด็กนอกจากจะมีอาการกรนแล้วเนี่ยเด็กก็จะเริ่มมี การหายใจที่แรงขึ้นเพื่อต้องการที่จะเอาลมเนี่ยเข้าในปอดมากขึ้นนะคะเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะมีการสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนนะคะนอนหลับกระสับกระส่ายได้นะคะแต่การแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยก็ยังคงปกติอยู่ค่ะ
อื ม ค่ะ
แต่สำหรับในระดับที่3นะคะก็คือเป็นภาวะที่มีการหายใจแผ่วนะคะหรือที่เรียกว่าเป็น obstructive hypoventilation ก็คือมีการอุดกั้นทางเดินหายใจเป็นครั้งๆนะคะแต่ไม่ได้แบบสมบูรณ์นะคะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ลมเข้าสู่ปอดเพื่อแลกเปลี่ยนเนี่ยได้ลดลงกว่าระดับที่2 นะคะในระดับนี้เด็กก็จะมีการนอนกรนนะคะมีคุณภาพการนอนหลับที่ลดลงนะคะมีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนทำให้เด็กเนี่ยหลับไม่สนิทแล้วก็ภาวะนี้เองเนี่ยจะเป็นภาวะที่เริ่มมีการพร่องของออกซิเจน
อื ม ค่ะ ค่ะ อื
ในระดับในขณะที่มีการนอนหลับนะคะ
ม ค่ะ
และระดับสุดท้ายค่ะก็คือระดับที่รุนแรงที่สุดนะคะก็คือเป็นภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะนอนหลับนะคะ
อืม
นั่นก็คือหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น obstructive sleep apnea นะคะในภาวะนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจนะคะอย่างสมบูรณ์ทำให้เด็กเนี่ย มีอาการนอนกรนเนาะ
ค่ะ
มีคุณภาพการนอนหลับที่ไม่ดีนะคะนอนหลับกระสับกระส่ายและในภาวะนี้เองเนี่ยระดับที่4เนี่ยรุนแรงที่สุดก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สผิดปกตินั่นก็คือมีทั้งภาวะ
ค่ะ
พร่องออกซิเจนด้วยก็คือออกซิเจนตกตอนกลางคืนนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยจะมีแก๊สเสียที่เรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูงขึ้นในระหว่างการนอนหลับด้วยโดยความชุกนะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับเด็กที่ มีอาการนอนกรนเนี่ย ที่มีอาการนอนกรน
ค่ะ
ปกติธรรมดาเนี่ยก็จะพบประมาณร้อยละ4 ถึง 12นะคะ
โอ้โฮ
และ ในเด็กที่มีอาการรุนแรงจนถึงกระทั่งมีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะนอนหลับเนี่ยก็จะพบได้ร้อยละ1 ถึง 4ซึ่งจริงๆก็ถือว่าไม่น้อย
อื มค่ะโอ้โฮบ้านเรากับต่างประเทศเนี่ยพบมากน้อยต่างกันไหมคะอาจารย์หมอคะ
นะคะ ค่ะในความคิดของหมอนะคะหมอคิดว่าในต่างประเทศเนี่ยน่าจะพบเยอะกว่าเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยยังมีการตรวจที่น้อยกว่า
อ๋อ
เมื่อเทียบกับต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชุกหรือ รายงานเนี่ยก็จะน่าจะลดน้อยกว่าความเป็นจริงค่ะ
ค่ะ อืมค่ะสาเหตุของการนอนกรนเกิดจากอะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะหมอมีสไลด์ให้ดูถัดไปนะคะก็คือสาเหตุของการนอนกรนในเด็กเนี่ยที่สำคัญก็คือ ต่อมทอนซิลกับต่อมอะดีนอยด์ที่โตนะคะโดยืจะพบหลักๆเนี่ยก็คือช่วงอายุประมาณ
อ ม
2-8 ปีนะคะซึ่งช่วงอายุนี้เองเนี่ยมันเป็นช่วงที่เด็กกำลัง เล่นกำลังเรียนนะคะไปโรงเรียนก็จะเกิดการติดเชื้อในทางเดินหายใจค่อนข้างบ่อยนะคะเป็นหวัดบ่อยหรือเด็กบางรายเนี่ยมีภาวะที่เป็นภูมิแพ้นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณต่อมทอนซิลที่อยู่ในปากนะคะหรือต่อมอะดีนอยด์ที่อยู่ด้านหลังจมูกนะคะก็จะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นขยายขนาดมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็ยิ่งทำให้มีการอุดกั้นทางเดินหายใจมากขึ้นนะคะก็จะส่งผลทำให้เด็กกลุ่มนี้อายุ 2-8 ปีเนี่ย
2-8 ปี
ใช่ค่ะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจอันนี้เป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดในเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาก็คือจะเป็นภาวะอ้วนค่ะซึ่งภาวะอ้วนเนี่ยจะพบในเด็กโตขึ้นมานิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง อย่างที่กล่าวไปว่าภาวะอ้วนเนี่ย ต่อมไขมันนะคะก็จะอยู่บริเวณรอบคอนะคะรอบช่องอกแล้วก็รอบช่องท้องการที่ต่อไขมันปริมาณมากเนี่ยอยู่บริเวณรอบ คอนะคะก็จะทำให้เกิดการตีบแคบของทางเดินหายใจได้ง่ายกว่าคนปกติทั่วไปนะคะประกอบกับไขมันต่างๆที่อยู่บริเวณช่องอกกับช่องท้องเนี่ยก็จะ
ค่ะ อ๋อ
ทำให้การหายใจในช่วงการนอนหลับกลางคืนเนี่ย
อืม
หายใจไม่สะดวกมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ ในบ้านเองเนี่ยถ้าผู้ใดเนี่ยมีประวัติคนในครอบครัวเนี่ยมีภาวะนอนกรนหรือมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจค่ะเด็กก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นได้มากกว่า
อืม
ในครอบครัวที่ไม่มีประวัติในครอบครัวที่เป็นภาวะนอนกรนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้เองเนี่ยเชื้อชาติก็มีความสำคัญค่ะทั้งในกลุ่มที่เป็นแอฟริกันอเมริกันหรือว่าเอเชียอย่างเรานะคะ
ค่ะ
จะพบอุบัติการณ์การเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจได้มากกว่ากลุ่มที่เป็นชาวยุโรปหรือคอเคเชียนนะคะเพราะว่าโครงสร้างใบหน้าเนี่ยแตกต่างกัน
อื ม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะยังมีกลุ่ม คนไข้ ในโรคบางโรคนะคะหรือโรคประจำตัวบางอย่างที่จะมีโอกาสเกิดโรคอุดกั้นทางเดินหายใจมากกว่าปกตินะคะเช่น
ค่ะ
โครงสร้างใบหน้าผิดปกติกลุ่มคนไข้ที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะคะหรือแม้แต่กลุ่มคนไข้ระบบประสาทแล้วก็
อืม ค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะก็จะพบการอุดกั้นทางเดินหายใจได้มากกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ
อืมค่ะอันนี้ถ้าเรามาดูสาเหตุที่ดูเหมือนว่าจะแก้ง่ายสุดคือภาวะอ้วนหรือเปล่าคะอาจารย์
ทั้งอ้วนแล้วก็ภาวะต่อมทอนซิลกับอะดีนอยด์ที่โตค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ต่อมทอนซิลกับอะดีนอยด์ที่โตถ้าสมมุติว่าเรารักษาให้เขา ไม่โตก็คือเขาจะไม่นอนกรนเหรออาจารย์ว่า
ใช่ค่ะส่วนใหญ่โดยปกติถ้าเด็กทั่วไปเด็กที่แข็งแรงดีนะคะที่มีต่อมทอนซิลกับอะดีนอยด์โตถ้าได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทั้งการรักษาด้วยยาหรือการรักษาด้วยการผ่าตัดเนี่ย
อ
หายร้อยละ 80 ถึง 85 ค่ะ
ื ม โอ้ ค่ะถ้าดูอย่างเงี้ยจากสาเหตุที่อาจารย์หมอบอกเมื่อสักครู่ถ้าเป็นภาวะอ้วนพ่อแม่อาจจะเห็นอยู่ว่าอ๋ออาจจะมาจากภาวะอ้วน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันจากภาวะอื่นๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะมีวิธีการสังเกตความผิดปกติของการนอนกรนนี้ยังไงล่ะคะอาจารย์หมอคะ
อ๋อค่ะสำหรับอาการในการสังเกตผู้ป่วยนะคะหรือในเด็กที่มีอาการนอนกรนหรือมีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะอาการเนี่ยหมอจะขอแบ่งออกเป็น2กรณีนะคะในกรณีที่1ก็คืออาการในช่วงกลางคืนนะคะเด็กเนี่ยก็จะมีอาการนอนกรนนะคะหรือบางคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอนกรนจนหยุดหายใจไปนะคะนั่นก็คือไม่ได้ยินเสียงหายใจนะคะแล้วก็หลังจากที่เขาหยุดหายใจไปสักพักเนี่ยก็จะมีเสียงเฮือกเกิดขึ้นนะคะเนื่องจาก
อ๋อ อืม
การที่หยุดหายใจไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจแบบสมบูรณ์นะคะลมเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าปอดได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเปิดทางเดินหายใจของเขาเองโดยการเฮือกขึ้นมาตอนกลางคืน
อ้อ อืมๆค่ะ
หรือในเด็กโตบางรายเนี่ยเขาก็จะสามารถมาบอกตอนเช้าได้เลยว่าเขามีอาการเหมือนสำลักน้ำลายตอนกลางคืน
อ๋อ
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยเด็กบางคนเนี่ยก็จะนอนดิ้นนะคะนอนกระสับกระส่ายตลอดเวลาค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
นอกจากนี้เนี่ยภาวะ ปัสสาวะรดที่นอนนะคะก็ยัง
ค่ะ
เป็นอาการหนึ่งที่อาจจะต้อง คิดถึงภาวะนอนกรนหรือว่าอุดกั้นทางเดินหายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่เคยปัสสาวะรดที่นอนแล้วก็ควบคุมการปัสสาวะรดที่นอนได้แล้วแล้วมีอาการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปัสสาวะรดที่นอนกลับมาเป็นซ้ำค่ะ
อ๋อค่ะโอ๊ยถ้าอย่างงี้คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตเลย
ใช่ค่ะช่วงกลางคืนนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีอาการช่วงกลางวันอีกนะคะช่วงกลางวันเนี่ย
อ้อค่ะ
เด็กบางคนเนี่ยเขาก็จะมีอาการตอนเช้าตื่นมาเนี่ยก็จะมีอาการปวดศีรษะนะคะเขาก็จะบอกไม่ได้ว่าปวดศีรษะเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็จะปวดทั่วๆบอกไม่ได้ว่าปวดที่ไหนเป็นชัดเจน
อืม ค่ะ
นะคะแต่พอสายๆมาหรือตอนเที่ยงๆก็จะหายไปได้เอง
อืม
นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยในบางคนที่เขา นอนกลางคืนเนี่ยแล้วเขาหายใจไม่สะดวกแล้วมีอาการอ้าปากหายใจตอนกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
หรือทำท่าแหงนคอ ในท่าหลับเนี่ยค่ะตื่นเช้ามาเขาก็จะมีอาการปากแห้งคอแห้งแล้วเขาก็จะหิวน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเช้านะคะ
อ้อ ค่ะ อืม
แล้วก็ในเด็กอย่างที่กล่าวไปนะคะถ้าเป็นในเด็กเล็กเขาก็จะมีอาการ ซุกซนอยู่ไม่นิ่งนะคะบางรายอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กโตก็จะมีอาการง่วงนอนตอนกลางวันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคาบเรียนนะคะก็จะทำให้การเรียนลดลงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมเราเห็นผลกระทบแล้วอะอาจารย์หมอคะคุณพ่อคุณแม่บางบ้านอาจจะ อาจจะคิดว่าอะนอนกรนเดี๋ยวโตขึ้นก็คงจะหายเดี๋ยวผอมลงก็คงจะหายอะปล่อยผ่านไปแบบเนี้ยยิ่งอันตรายนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะเราเห็นผลกระทบในวงกว้างแล้วที่สำคัญคือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันการเรียนของเด็กๆใช่ไหมคะและที่สำคัญก็คือพัฒนาการของเขาที่เขาอยู่ในช่วงวัยของการเจริญเติบโต
ค่ะ
ต้องการการพัฒนาทั้งที่สำคัญก็คือในเรื่องของสมอง
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องพัฒนาใช่ไหมคะอาจารย์คุณพ่อคุณแม่อย่าละเลยนะคะถ้าหากว่าลูกๆบ้านไหนที่มีอาการนอนกรนเนี่ยลองเอาเขาไปตรวจกับคุณหมอดูนะคะในส่วนของการตรวจคุณหมอคะส่วนมากที่คุณพ่อคุณแม่พามาตรวจเนี่ยคุณหมอมีวิธีการตรวจวินิจฉัยเด็กๆยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับการตรวจวินิจฉัยนะคะถ้าเจอเด็กที่มีภาวะนอนกรนนะคะแล้วก็สงสัยว่ามีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจอันดับแรกก็จะซักประวัติก่อนนะคะว่ามีอาการดังที่กล่าวไปข้างต้นหรือเปล่านะคะแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการอุดกั้นทางเดินหายใจหรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะมาตรวจร่างกายค่ะว่ามีโครงสร้างใบหน้าผิดปกติไหมมีการสบฟันผิดปกติไหมดูตรวจปากดูว่ามีต่อมทอนซิลโตหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูต่อมอะดีนอยด์ว่าโตหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นก็อาจจะตรวจวัดความดันโลหิตว่าสูงไหมนะคะตรวจร่างกายทั่วไปนะคะสำหรับการตรวจวินิจฉัยนะคะสำหรับการนอนหลับเนี่ยจริงๆเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
การตรวจวินิจฉัยที่เป็นมาตรฐานนะคะสำหรับการตรวจการนอนหลับเนี่ยก็คือการตรวจการนอนหลับแบบเต็มรูปแบบนะคะหรือที่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น polysomnography นะคะซึ่งการตรวจเนี่ยก็จะสามารถบอกได้ถึงลักษณะการนอนนะคะว่าเป็นการนอน หลับลึกหลับตื้นหรือหลับฝันนะคะดูลักษณะรูปแบบของการหายใจได้นะคะและนอกจากนี้ก็คือสามารถดูภาวะพร่องออกซิเจนตอนกลางคืนได้แล้วก็ภาวะแก๊สเสียหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่คั่งในตอนกลางคืนได้ค่ะแต่อีกวิธีหนึ่งถ้าในโรงพยาบาลที่ยังไม่มีเครื่องตรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ
polysomnography นะคะก็สามารถตรวจคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะคะก็คือเป็นการตรวจค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนขณะหลับนะคะซึ่งเราก็จะดูว่า
อืม อ๋อ
ค่าเฉลี่ยนะคะของออกซิเจนเนี่ยในระหว่างการนอนหลับเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีออกซิเจนตกต่ำสุดประมาณเท่าไหร่ค่ะ
อืมการตรวจแบบนี้ต้องพาน้องไปนอนโรงพยาบาลไหมคะอาจารย์หมอคะ
ค่ะจะต้องพาไปนอนที่โรงพยาบาลอย่างน้อย1คืนค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องตรวจตอนนอนเป็นหลักค่ะ
ค่ะ ต้องใส่เครื่องก่อนนอนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเหมือนการตรวจนอนกรนของผู้ใหญ่ไหมคะอาจารย์
ค่ะจะลักษณะคล้ายๆกันนะคะซึ่งถ้าเป็นการตรวจแบบเต็มรูปแบบเนี่ย อุปกรณ์ก็จะมีเยอะนิดนึงก็จะมีที่ติดบริเวณศีรษะบริเวณอกบริเวณท้องติดปลายนิ้วนะคะดูออกซิเจนนะคะแล้วก็ติดขาดูภาวะ
ค่ะ อ๋อ
การนอนดิ้นตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นการตรวจที่เป็น ดูลักษณะภาวะพร่องออกซิเจนขณะนอนหลับเนี่ยค่ะก็คือจะตรวจแค่มีการวัดแค่ออกซิเจนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บางผู้ป่วยบางรายอาจจะพิจารณาตรวจระดับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะว่าสูงขึ้นหรือเปล่าค่ะ
อ๋อ ค่ะพอได้รับการตรวจเนี่ยอาจารย์หมอคะอาจารย์หมอจะสามารถบอกผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าน้องเนี่ยอยู่ในระดับไหนระดับ1 2 3หรือ4แบบนี้
ค่ะก็จะสามารถบอกได้เลยแล้วก็สามารถบอก
อ๋อ
ถึงระดับความรุนแรงแล้วก็
ค่ะ
สามารถวางแผนการรักษาให้กับผู้ปกครองได้
อื
ค่ะ
มค่ะอันนี้คือการตรวจวินิจฉัย
ค่ะสำหรับการตรวจวินิจฉัยค่ะ
นะคะ ทีนี้พอตรวจเสร็จแล้วไปถึงขั้นตอนของการรักษาค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างเหมือนผู้ใหญ่ไหมคะอาจารย์
ในเด็กจะค่อนข้างต่างจากผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าสาเหตุเนี่ย จากการนอนกรนเนี่ยแตกต่างกันในเด็กอย่างที่บอกว่าสาเหตุที่พบมากที่สุดเนี่ยก็คือต่อมทอนซิลกับต่อมอะดีนอยด์ที่โตนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาหลักอันดับหนึ่งนะคะก็คือการผ่าตัดต่อมทอนซิลกับต่อมอะดีนอยด์ออกอันนี้จะพิจารณาในกรณีที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ยขณะนอนหลับในระดับปานกลางขึ้นไปจนถึงรุนแรงนะคะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางหูคอจมูกนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
ในการทำการผ่าตัดรักษาค่ะ
ืม ค่ะ
สำหรับอันที่2ก็คือการรักษาด้วยยานะคะการรักษาด้วยยาเนี่ยจะ พิจารณาในกรณีที่มีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะในระดับเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะคะหรือจะใช้
ค่ะ
ยาเนี่ยในระหว่างที่รอการผ่าตัดก็ได้นะคะซึ่งยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มที่พ่นจมูกที่เป็นสเตียรอยด์เราเรียกว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ
intranasal steroid นะคะ
ค่ะ
หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นยาที่ใช้ในการรับประทานนะคะก็คือเป็นยากลุ่มมันไม่มีชื่อไทยนะคะ <laughs> ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษว่าเป็น
ค่ะ
leukotriene receptor antagonist นะคะ ถ้า รักษา2กลุ่มนี้ยังไม่ดีหรือว่าไม่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะรักษาอันถัดไปนะคะนั่นก็คือการใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
เครื่อง อัดแรงดันบวกนะคะก็จะมีสไลด์ให้ดูนะคะ
ค่ะ
การใช้เครื่องอัดแรงดันบวกนะคะก็คือจะเป็น เครื่องนะคะต่อกับท่อนะคะแล้วก็ต่อกับหน้ากากนะคะติดกับบริเวณใบหน้านะคะซึ่งเครื่องนี้เนี่ยก็จะผลิตความดันแรงดันออกมานะคะเพื่อช่วยให้ทางเดินหายใจเนี่ยเปิดได้โล่งมากขึ้นนะคะขณะนอนหลับ
ค่ะ อืม
ในกรณีนี้เนี่ยเราจะพิจารณาใน คนไข้ที่มีข้อห้ามในการผ่าตัด เช่นต่อมทอนซิลกับอะดีนอยด์ไม่ได้โตนะคะ
อ๋อ
ในกลุ่มคนไข้ที่หลังผ่าตัดแล้วแต่ยังมีอาการอยู่ นะคะหรือมีข้อห้ามในการผ่าตัดอย่างอื่น
อ๋อค่ะ
เช่นมีภาวะเลือดออกง่ายกว่าปกติ ค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนี้ในผู้ป่วยบางรายนะคะที่ สาเหตุของการอุดกั้นทางเดินหายใจเป็น จากโครงสร้างทางใบหน้าก็จะมีการผ่าตัดโครงสร้างใบหน้า หรือการสบฟันผิดปกติก็จะปรึกษาคุณหมอทางทันตกรรมเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการรักษานะคะต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะคะ
อ๋อ
การมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีนะคะ แล้วก็ในผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วนอาจจะต้องคุมน้ำหนักแล้วก็ลดความอ้วนด้วยค่ะ
อืมค่ะการสบฟันนี่ก็เกี่ยวเหรอคะทำให้นอนกรนเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ากรามเนี่ย โดยเฉพาะขากรรไกรล่างนะคะ ถ้าสมมติว่าล่นไปด้านหลังเนี่ยก็จะทำให้เวลาเรานอนเนี่ยลิ้นมันก็จะตกไปง่ายกว่าปกติ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะเวลาเรานอนเรานอนหงาย
ค่ะ อืมค่ะอันนี้คิดภาพตามไปด้วยอาจารย์หมอเล่าเนี่ยนึกภาพตามไปด้วยนะคะว่าเอ๊ะการสบฟันสบคือ
ค่ะ
ข้างบนกับข้างล่างจริงๆแล้วมันต้องสบกันแบบเนี้ยใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าคือทั่วไปแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือขากรรไกรข้างล่างมันสบคือมันถอยล่นมาข้างหลัง
ใช่ค่ะค่ะ ใช่มันถอยร่นไปข้างหลังค่ะ
แบบนี้ทำให้ลิ้นมันไป
ค่ะ ตกข้างหลังมากกว่าปกติเวลาเรานอนหลับ
ตก อ๋อมีแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องไปสังเกตพูดถึงเรื่องของหายใจเสียงดังกับการนอนกรน
ค่ะ
มันคืออันเดียวกันไหมคะถ้ากลางคืนที่เราสังเกตแม่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้เสียงหายใจเสียงดังกับนอนกรนมันใช่ไหมมันใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
คือส่วนใหญ่เนี่ยเสียงนอนกรนเนี่ยจะเกิดเฉพาะช่วงที่มีการนอนหลับนะคะ แต่ว่าถ้าเสียงหายใจผิดปกติอย่างอื่นเนี่ยอาจจะเกิดช่วงที่มีช่วงที่ไม่ได้หลับอะค่ะหรือช่วงตื่นนอนก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ
นะคะ เพราะฉะนั้นืเนี่ยถ้าไม่มั่นใจว่าเสียงแบบนี้เป็นแบบไหนนะคะ
ม ค่ะ
สามารถนำคนไข้หรือว่านำลูกเนี่ยมาตรวจได้นะคะเพื่อการตรวจแล้วก็วินิจฉัยที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ อืมค่ะคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งตัดสินใจเองว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะคะถ้าไม่แน่ใจเพื่อความสบายใจจริงๆแล้วการนอนถ้าลูกนอนหลับไม่สนิทคุณพ่อคุณแม่ก็หลับไม่สนิทไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือปกติคนที่มีลูกเนี่ยจะรู้ว่า ปกติเรานอนกันสองคนกับสามีภรรยาเนี่ยอันนี้จะหลับสนิทแต่พอวันไหนที่มีลูกขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าลูกตื่นเราก็ต้องตื่น
ใช่ค่ะ
จะหลับไม่สนิทอีกเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วยิ่งหลับไม่สนิทอยู่แล้วแล้วลูกนอนกรนอีกเนี่ยโอ้โหนอกจากจะส่งผลถึงลูกส่งผลถึงคุณพ่อคุณแม่ในการไปทำงาน อีกด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของการรักษาถ้าหากว่าได้รับการรักษากับ
ใช่ค่ะ
คุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยอาจารย์หมอคะจะสามารถรักษาให้หายขาดเลยได้ไหมคะ
การรักษาหายขาดเนี่ยขึ้นอยู่กับสาเหตุของการนอนกรนนะคะ ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นต่อมทอนซิลกับอะดีนอยด์ที่โต
ค่ะ
ถ้าเราตัดไป ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหายขาดก็อย่างที่บอกว่าประมาณร้อยละ
อื ม
80-85% เนี่ยหาย
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่คนไข้มีภาวะอ้วนร่วมด้วย การรักษาและมีต่อมทอนซิลโตร่วมด้วยเนี่ยก็คือแม้ผ่าตัดต่อมทอนซิลไปเนี่ย
อืม
อาจจะต้องรักษาโดยการควบคู่ โดยการลดน้ำหนักคุมอาหาร
อืม
นะคะถ้ายังมีอาการหลงเหลืออยู่เยอะเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องใช้เครื่องอัดแรงดันบวกร่วมด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วไอทอนซิลกับอะดีนอยด์ถ้าตัดไปแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ต่อมน้ำเหลืองส่วนอื่นของร่างกายเนี่ยก็ยังสามารถผลิตภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต่อมไทมัสที่อยู่ในอกหรือว่าม้ามที่อยู่บริเวณท้องนะคะแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองอื่นๆทั่วร่างกายค่ะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืมค่ะอะคุณพ่อคุณแม่อาจจะฟังแล้วอุ๊ยตายแล้วถ้าตัดออกไปแล้วมันจะมีผลอะไรกับร่างกายหรือเปล่าผลข้างเคียงอะไรอย่างงี้มีไหมคะอาจารย์ในเรื่องของการนอนกรนเด็กจะได้รับผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
อาการนอนกรนถ้าไม่ได้รับการรักษาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
ก็อย่างที่บอกว่าก็จะส่งผลกระทบก็ถ้าในระยะยาวก็จะมีความดันโลหิตสูงเนาะ
่ ค่ะ
ก็คือ ถ้าไม่ได้รักษาก็มีความดันเลือดในปอดสูงได้นะคะแล้วก็
อืม
อาจจะมีภาวะหัวใจวายได้นะคะมีผลต่อระบบการเรียนรู้นะคะมี
ค่ะ
ผลต่อระบบการเผาผลาญของร่างกายนะคะอาจจะเป็น
ค่ะ
ภาวะดื้ออินซูลินหรือว่ามี ไขมันในเลือดสูงในอนาคตนะคะแต่ที่สำคัญก็คือส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตนะคะของทั้งเด็กและผู้ปกครองแน่นอนค่ะ
ค่ะ <laughs> วันนี้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ได้ฟังแล้วนะคะก็คงกลับไปดูลูกแน่นอนแหละคืนนี้นะคะลูกเป็นแก้วตาดวงใจนะคะ
ค่ะ
เราก็เห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะอาจารย์หมอนะคะว่า เวลามีการนอนกรนหรือว่านอนหลับตอนกลางคืนหยุดหายใจขณะหลับมันส่งผลให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เราเห็นข่าวมีไหลตายมีอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะวันนี้เราจึงมีประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะคะโดยเฉพาะเด็กๆค่ะซึ่งเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์หมอได้ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่
ค่ะ ค่ะก็คือภาวะนอนกรนนะคะสามารถเกิดความเสี่ยงแล้วก็อันตรายถึงขั้นรุนแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นลูกนอนกรนนะคะก็เป็นภาวะหนึ่งที่ไม่ควรจะชะล่าใจนะคะควรจะต้องนำมาตรวจรักษานะคะเพื่อเราจะได้วางแผนการรักษาแล้วก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกและก็ครอบครัวนะคะ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกนกกาญจน์
ค่ะ
สันกลกิจนะคะอาจารย์หน่วยระบบหายใจภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการนอนกรนในเด็กนะคะเสี่ยงหยุดหายใจขณะนอนหลับค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์หมอค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ